สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Pikulham เองนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวมาสก์ให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่เลยหลายตัวมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเริ่มเลยค่ะ โอเค ตัวแรกนะคะก็จะเป็น BIOTHERM Life Plankton นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นมาสก์ที่เป็น Overnight Mask นะคะ ก็คือทาแล้วก็นอนไปเลยนะ กลิ่นเนี่ยจะเป็นลายเดียวกับ Life Plankton เลยค่ะ มีความแบบทะเลทะเลนิดนึงอะนะ ก็เขาเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นแล้วก็ริ้วรอยนะคะ ส่วนใหญ่ตัว Life Plankton น่ะหลายๆคนใช้แล้วก็ชอบมากเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตอนแรกพี่กุลไม่ค่อยอะไร แต่ว่าวันหนึงไปลองที่เคาน์เตอร์เขาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อมันดีจังอยากได้ เพราะว่าเนื้อมันแบบเด้งๆดึงๆมาอ่ะเดี๋ยวพี่กุลให้ดูข้างในนะคะ นี่ ด้านในเป็นแบบนี้ เนื้อสีขาวๆใช่ไหม แล้วก็อ่ะปาดออกมานิดนึง นี่ เนื้อเขาเป็นคล้ายๆเจลค่ะทุกคน มันแบบบางเบามากๆ แต่ว่าตัวนี้พี่กุลไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะ ก็วันไหนที่รู้สึกว่าหน้าเหนื่อยล้ามาก ผิวไม่ค่อยดีช่วงนั้นแบบเครียดแล้วไม่ค่อยได้บำรุงผิวแบบเต็ม step นะคะ ก็จะใช้ตัวนี้แหละหลังจากที่ใช้มอยเจอไรเซอร์นะ แล้วก็นอนไปเลย ทาไม่ต้องเยอะนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องล้างออกนะคะ มันก็จะเป็นแบบเหมือน overnight mask เนี่ยบำรุงผิวไปเลยทั้งคืนนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะหน้าฟูขึ้นนะ ก็ให้เรื่องความชุ่มชื้นแหละทุกคน พี่กุลเห็นผลเรื่องความชุ่มชื้นซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่ได้ว่าแบบเห็นผลเรื่องแบบริ้วรอยหายอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะ ต่อไปนะคะ ตัวที่2ตัวนี้ PETER THOMAS ROTH นะคะ ก็คือเขาเนี่ย โอ้ย <laughs> ขอเปิดก่อน กลิ่นเขาแบบฟักทองมากทุกคน ตัวนี้นะคะ คือ Pumpkin Enzyme Mask นะคะ นี่อ่ะ ให้ดูเนื้อข้างในก่อน มีความโบโบ แต่ว่าก็ยังเยอะอยู่นะ พี่กุลก็ใช้ไปเยอะอยู่ คือกลิ่นอะพี่กุลรู้สึกว่าแบบ มันเป็นความผสมเหมือนฟักทอง กลิ่นมันจะคล้ายๆเฟรชตัวที่เป็นวิตามิน เหมือนวิตามินซีอันนั้นอะคล้ายกัน แต่ว่าตัวนั้นจะออกส้มกว่านิดนึง แต่ตัวนี้จะแบบ ฟักทองมากกว่า แต่พี่กุลก็แอบชอบกลิ่นเขานะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เนื้อมาร์กเนี่ยเขาจะเหมือนมีสครับอยู่ข้างใน เดี๋ยวให้ดู ขออนุญาตปาดออกมานิดนึง ตัวนี้หาซื้อได้ที่เซฟ o ร่านะคะทุกคน นี่ ปึ๊บ อันนี้คือเนื้อของเขานะคะ แล้วก็ เวลาถูไปอ่ะ มันจะมีเหมือนสครับแบบละเอียดละเอียดอยู่ในเนื้อมาร์กนะคะทุกคน คือว่าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวด้วยค่ะ เขาก็เลยแบบมีสครับในตัวนะ แต่ว่าสครับไม่บาดผิวเลย สครับเป็นแบบเม็ดเล็กๆเบาๆนะคะ ไม่ได้บาดผิวขนาดนั้นนะ กลิ่นดีมาก แต่ว่าตัวนี้เห็นไหม ให้ดูความเหลือง คือทาไปแล้วอ่ะมันจะมีความเหลืองคล้ายๆฟักทองอ่ะ ถ้าเกิดใครเคยกินฟักทองน่าจะแบบพอนึกภาพออกว่ามันจะมีความเหลืองนะคะ ส่วนตัวพี่กุลชอบตรงที่แบบ ตัวเม็ดสครับอ่ะมันไม่ได้แบบแข็ง แล้วก็เวลาเรามาร์กหน้ามันให้ความชุ่มชื้นระดับหนึ่ง แต่ว่าเรารู้สึกว่าใช้แล้วอ่ะมันผิวมันจะใสขึ้นนิดนึงนะคะ ตัวนี้แต่ก็ไม่ได้ใช้ทุกวันเหมือนกันนะ ใช้ทุกวันไม่ไหวเพราะว่าเขามีเหมือนเม็ดสครับข้างในนะคะ มาต่อกันนะคะสำหรับใครที่เป็นสิวนะคะ ถ้าเกิดช่วงไหนเป็นสิวเนี่ยแล้วอยากจะมาร์กผิวนะคะ มีของ DR. JART นะคะ นี่ Cicapair นะคะ ก็คือปกติลายเนี้ยเขาจะมีตัว ที่เป็นหลอดอะที่เอาไว้ทารักษาสิวเป็นมอยเจอไรเซอร์แบบรักษาสิวอยู่แล้วนะ ก็คือตอนนี้เขาออกมาสก์มาด้วยนะคะทุกคนเนื้อคล้าย Biotherm มาก คือมันจะเป็นความแบบหยุ่นๆเด้งๆนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในแบบนี้ ตัวกลิ่นเนาะ cica ปกติมันเป็นใบบัวบกอะแต่ว่า เวลาพี่กุลดมอะมันเหมือน feel คล้ายๆใบเตยอ่อนๆอะเหมือนเรากินน้ำใบเตยแบบอ่อนๆมากๆ แต่กลิ่นน้อยมากเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คนที่เป็นผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้อะเนื้อจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เขาเป็นแบบหยุ่นๆคุณขอทาตรงนี้ ซึ่งสำหรับใครที่เป็นสิวนะคะ อาจจะบอกว่าตัวนี้มันไม่ใช่ว่าแบบเป็นยาสำหรับรักษาสิวนะ แต่ว่ามันอาจจะช่วยเหมือนทำให้ผิวเราสงบคลำผิวของเราเพราะเขามีตัวใบบัวบกเนาะเอ้ย
บวกเนาะ
ตัวใบบัวบกเนาะ และทีนี้เนี่ยเวลาเราใช้อ่ะพวกรอยแดงหรืออะไรเงี้ยจากสิวสิ่งที่มันอักเสบอ่ะมันก็จะแบบช่วยลดลงช่วยคลามลงให้ผิวเราแบบว่า ดูสงบขึ้นอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแบบเราเป็นสิวอักเสบอยู่แล้วเราเอาตัวนี้ไปแต้มแล้วเราก็คาดหวังว่าสิวฉันต้องหายไม่ใช่ คือสำหรับคนเป็นสิวสามารถใช้ Mask ตัวนี้ได้ แต่ว่า Mask ตัวนี้ไม่ใช่มีเป็นยารักษาสิวอยู่ในนั้นเข้าใจปะแล้วก็ตัวมาสก์ Cicapair ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นมาสก์ที่เราสามารถใช้แล้วก็นอนได้เลยเป็นแบบ sleeping mask นะ ไม่ต้องล้างออกค่ะ ต่อไปจะเป็นของ Kiehl's นะคะ ก็พี่กุลก็มีใช้อยู่ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละตัวนะคะสำหรับใครที่อยากมาร์คสั้นๆเร่งด่วน 5 นาทีใช้เป็นตัวนี้นะคะ Calendula ก็คือเนื้อเขาอ่ะจะเป็นคล้ายๆแยมส้มทุกคนพี่กุลเปิดให้ดูลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ด้านในเหมือนแยมเลย กลิ่นจะหอมๆแบบว่านิดนึงนะ เหมือนแยมเหมือนเรากินแยมอะ ลักษณะนี้ก็คือพี่กุลชอบใช้ตอนที่แบบว่าเราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมแล้วเรายังแต่งตัวไม่เสร็จอะไรเงี้ยเราก็ทามาสก์ตัวนี้ไว้ใช่ไหมคะทุกคนแล้วพอเราแต่งตัวเสร็จเราก็ค่อยล้างหรือว่าเช็ดมาสก์ตัวนี้ออกอ่ะคือมันจะชุ่มชื้นผิวชุ่มชื้นมากขึ้นก่อนที่จะแบบแต่งหน้าหรือว่าก่อนที่จะใช้โทนเนอร์บำรุงผิวในขั้นตอนถัดไปนะคะมันก็แบบพี่กูรู้สึกว่าผิวมันจะดูฉ่ำๆขึ้นแต่ว่าที่จริงแล้วอ่ะตัวสรรพคุณของมาสก์ตัวนี้นะคะก็จะเป็นมาสก์ที่สำหรับแบบปลอบประโลมผิวคล้ายๆตัว Cicapair แต่ว่า Cicapair จะแบบเน้นลดรอยแดงด้วยแต่ว่าตัวนี้เป็น feel แบบปลอบประโลมผิวผิวธรรมดาถึงผิวมันสามารถใช้ได้เขาเนี่ยจะเป็นลายเดียวกับตัวโทนเนอร์ Calendula นะคะพี่คุณทาให้ดูนะแต่ว่าตัวนี้นะคะเป็นมาสก์ที่ต้องล้างออกนะคะ ไม่ใช่ Sleeping Mask นะ แต่เนื้อดีมาก คือใช้แล้วสบายผิวมากจริงๆ มาต่อกันที่มาสก์ตัวต่อไปของ Kiehl's นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมี trick ในการใช้ก็คือสามารถไม่ต้องล้างออกก็ได้ ไม่ต้องล้างออกแต่ว่าต้องเช็ดออกนะ เช่น ปกติเนี่ยเวลาเรามาสก์หน้าใช่ไหมเราจะต้องล้างออกเนาะ แต่พี่กุลอะเวลาใช้ตัวเนี้ยจะมาสก์เสร็จ แล้วก็ใช้ตัวทิชชู่เปียกค่อยๆเช็ดเบาๆ หรือว่าสำลีชุบน้ำนะคะ เพราะว่าเขาอะจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นมากๆ แล้วสารที่มันอยู่ในนี้มันสามารถเคลือบผิวเราไว้ได้ ไม่จำเป็นที่จะแบบต้องล้างออกจนหมดนะคะ แล้วก็เนื้อด้านในอ่ะเขามีลักษณะคล้ายอะโวคาโดมาก พี่กุลให้ดูแบบจะหมดแล้วอ่ะ คือใช้เยอะใช้บ่อยมาก เพราะเราเป็นคนที่บางทีอยู่ในห้องแอร์เราผิวแห้งเนาะ พอเราใช้พวกนี้มันก็จะทำให้ผิวเราแบบชุ่มชื้นขึ้น พี่กุลก็เลยชอบนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเอาออกมาใช้ต้องมีการ warm ก่อนนะคะ เนื้อเขาจะเป็น feel แบบ เป็นแบบเกล็ดๆเหมือนอะโวคาโดอะไรเงี้ย เวลาที่เพื่อนๆทาไม่ใช่ทาลงไปแบบนี้แล้วจบเลยนะ คือแนะนำให้ warm ก่อน ปกติคือ warm กับมือก็ได้นะคะ warm อย่างเงี้ย warm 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 แล้วเนื้อเขาว่าจะลื่นขึ้น พอลื่นขึ้นแล้วเราจะเอาลงผิวง่ายนะคะ อ่ะ ให้ดูนะ พอเรา warm เสร็จเห็นไหม เนื้อเขาจะเป็นเนื้อออกครีมครีมนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบควักขึ้นมาแล้วลงหน้าเลยนะ มันจะเป็น feel ที่แบบเนื้อมันจะแตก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 เหมือนเราบี้อะไรแล้วมันไม่ละเอียดอย่างเงี้ยทุกคน ก็ให้เพื่อนๆ warm แบบนี้ก่อนนะคะ มันก็จะแบบซึมลงผิวเราได้ง่าย แล้วก็ทาได้ทั่วมากขึ้น แล้วก็ไม่เปลืองนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ warm ก่อนมันจะเปลืองก็แบบโบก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 แล้วบางทีก็ร่วงด้วยนะ เสียดายค่ะ อย่าลืม warm ก่อนใช้นะคะ ตัวมาสก์อะโวคาโดนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะล้างก็ได้นะ ที่จริงอ่ะมันสามารถล้างหรือไม่ล้างก็ได้ แต่ว่าไอตัวไม่ล้างอ่ะเป็น trick ของพี่กุลเองนะคะ ที่แบบใช้แล้วชอบแบบนี้ว่ะ ใช้แบบฉันไม่ต้องล้างออก แต่ว่ามันก็หน้าไม่ได้มันอะไรนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นดี ต่อไปนะคะจะเป็นตัวสุดท้ายของ Kiehl's นะคะ ตัวนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะ คือสำหรับคนที่เริ่มกังวลเรื่องริ้วรอยเรื่องผิวไม่กระชับนะคะ ให้ใช้ตัวนี้เลย ดีมาก ตื่นเช้ามานี่แบบ หน้าเหมือนจะตึงขึ้นอะไรแบบนี้ <laughs> เวอร์เนาะ โอเค แต่มันจะหมดแล้วอ่ะ พี่กุ้นอาจจะไม่ได้ปาดให้ดู เนื้อเขาจะเป็นสีชมพูชมพู เวลาใช้ก็ต้องทำการ warm ก่อนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาหนักเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครอยากลองของ Kiehl's นะคะ ก็สามารถไปขอตัว tester ที่ช็อปได้นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นของ Fresh นะคะ Rose Face Mask ตัวนี้พี่กุลซื้อมาจากใน Sephora นะ แล้วแบบโอ้โหได้ของแถมเยอะมากตอนนั้นนะ แล้วตัวเนี้ย 2020 เป็น Limited Edition นะคะ กระปุกก็เลยเป็นลักษณะที่เป็นเหมือนดอกกุหลาบอะไรอย่างงี้นะ ไม่รู้ว่าจะซื้อแบบ Limited ทำไม แต่ก็อยากได้อยู่ดีแปลกไหม เนี่ยเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกคนก็จะเหลว คือไม่กล้าเทเลยนะ เพราะว่ามันจะหยดได้ อ่ะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเนื้อเขามันจะเหลวๆนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวขอปัดเลยละกัน นี่นะคะ ปึ๊บ นี่ให้ดูนะทุกคนจะเป็นลักษณะนี้ สำหรับตัวมาส์กกุหลาบของเฟสนะคะ มันก็เกี่ยวกับ hydration โดยเฉพาะเนาะเป็นแบบการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องความชุ่มชื้นนั่นแหละ แต่ว่าเวลาล้างออกเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าผิวมันแบบมันจะนุ่มอะผิวมันนุ่มมากนะคะ ก็ถือว่า work เหมือนกันแต่ราคาอาจจะสูงไปสักนิดนึงนะ ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็จัดไปเลยค่ะ มันก็โอเคอยู่เหมือนกันดีเหมือนกันแล้วนะคะสำหรับการรีวิวมาสก์ในวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นทุกตัวที่ชอบใช้นะคะ ถ้าจะให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ยากนะ ที่จริงอ่ะพี่กุลก็มีการใช้มาสก์โคลนอย่างอื่นด้วยนะคะ ของ Kiehl's ก็มีมาสก์โคลนแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยตรงกับผิวพี่กุลเท่าไหร่ เพราะว่าผิวพี่กุลเป็นคนแบบ ข้างแก้มแห้งเราก็เลยเน้นเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ แต่ว่ามาสก์โคลนของ Innisfree ของ Origin ของ Kiehl's อย่างอื่นอะคือมันก็ยังมีตัวมาสก์ดีๆ อีกเยอะเลยนะ สิ่งที่พี่กุลรวมมาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่พี่กุลใช้จริงๆนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าในท้องตลาดมาสก์ตัวอื่นมันไม่ได้ดี หรือว่ามาสก์ตัวอื่นมันไม่ได้ผลนะคะ เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยก็มารีวิวของที่ตัวเองได้ใช้จริงๆแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ตามดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถบอกได้เลยนะคะ วันนี้พี่กุลลาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ